สิริ สิริ สิริ
ว่าไงลูกพี่
เพื่อนๆ FC เขาถามมาว่าคำว่าตรัสรู้ใช้กับพระอรหันต์ได้ไหม
ไม่น่าจะใช้ได้นะลูกพี่ส่วนใหญ่เราจะใช้คำว่าตรัสรู้เฉพาะสำหรับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดา ในกรณีของพระสงฆ์สาวกโดยทั่วไปเราจะใช้คำว่าบรรลุธรรมเท่านั้น แต่อย่างไรก็ตามโดยสภาวะหรือตัวกระบวนการนั้น อาจจะยังพอเทียบหรือใช้แทนกันได้ แต่การบรรลุธรรมอาจหมายเพียงแค่การบรรลุโสดาบันหรือระดับสูงสุดคือการบรรลุอรหันต์ก็ได้ ซึ่งทั้งสองประการนี้ย่อมแตกต่างจากความหมายของการตรัสรู้ ที่ใช้สำหรับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในแง่ตัวขอบเขตของความรู้ หรือความจริงที่บรรลุรวมทั้งผลที่ตามมาจากการบรรลุนั้นๆด้วย เช่น การได้ฌานอภิญญาปฏิสัมภิทา